สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับหน้าตู้ลำธาร ที่น้ำใสๆเลยนะครับ วันนี้มาเจอไฟใหม่ด้วยนะ ไฟ เอส สาม Pro นะครับ ผมล่อไปห้าดวงเลยนะ ย้ายจากไอ้เจ้า ชีรอส A Series ไปนะครับ สว่าง งามตาขึ้นมาเยอะเลยนะครับ มันออกไฟสีขาวๆเหลืองนิดนึงนะเหลืองน้อยกว่าชีรอสนะครับ ชีรอสออกแนวส้มๆนะครับ อันนี้จะออกแนวขาวๆเลยนะ ขาวๆขาวๆเลยอะขาวโอโม่เลยทุกคน จะเห็นปลาสีปลาได้ชัด ไม่เพี้ยนเท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็ซื้อที่ Shopee ผมได้นะครับ จะหมดแล้วนะครับ จะหมดแล้วจริงๆ ถ้าคลิปนี้ออกไปน่าจะเหลือแค่ดวงสองดวงนะครับ เดี๋ยวจะมาเติมอีก น่าจะ ไม่สี่สี่ก็วันที่ห้านะครับ ของเดือนสี่นี้นะ โอเค มาถึงก็ขายเลย <laughs> โอเคครับ วันนี้มาเจอกันพอดีผมได้ วันหยุดวันพุธพอดีนะครับ แล้วผมไป สนามหลวงสองนะ ก็เลยอยากเอาปลาบู นี้มาลงตั้งนานแล้วนะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับ ก็คือปลาบู่หมาจูนะครับผมได้มาจากร้านพี่ สินไม้น้ำนะครับ ที่สนามหลวงสองนะครับ ตัวสิบบาท เดี๋ยวลงเลยนะครับ วันนี้มีสอง เมนูที่จะลงกัน คอตาหนามเบอร์อ้วนๆเลยนะ แบบน่ารักมากเลยนะครับ คอตาหนามไซส์นี้ นะ ไม่ปกติจะเจอแต่ไซส์แบบ ไม่แจ่มขนาดเนี้ย อันนี้คือเขาเพิ่งเอามาลงนะครับ ก็เลย ได้เลือกก่อนนะครับ แจ่มไหมทุกคน แป๊บหนึ่งนะ เป็นซีรีส์ของการลงปลาบู่ไทย รวมกับปลาบู่ต่างชาติได้เลยกันนะ พวกคอตาหนาม แล้วก็ปูหวาจูเงี้ยนะครับ ไม่ได้มีความดุร้ายมากมายเท่าบู่ไทย อย่างเช่นบู่กล้วยที่เคยลงไปอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็นบู่ บู่อะไรนะ บู่เนื้อบู่อะไร อะไรบู่อะไรไฟชาร์ปอะไรนะจำไม่ได้ละ มีบู่ไทยบู่เนื้อ มันตัวใหญ่ค่อนข้างดุนะ แล้ววันนี้ผมซื้อบู่กล้วยมาเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาลงให้ดูนะ วันนี้เหมามาเขาหมดตู้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวลงบู่หมาจูกันนะครับ ตัวสิบบาทนะครับ อยากลงมานานแล้วนะ แต่ ไม่รู้ว่าจะลงเลี้ยงกันด้วยกันได้เปล่า แต่พอดูในกลุ่มนะครับ เห็นมีคนถามอยู่ว่าบู่มาจูลงกับพวกสติฟโฟดอนเลยหรือเปล่าพี่ ก็เขาก็บอกกันว่าได้กันนะครับ ก็จะเลยมาลงดูนะ ว่าน้องจะไม่เกเรจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้น้องหลบทุกตัวเลย นะครับ ตักไม่ได้ ไปดูคอตาหนามเพลินๆไปกันนะทุกคน ผมจัดมาหกหน่วยนะครับ อ่าลงไปสองก่อนนะทุกคน นี่บูมาจู ปู้สองตัว ตัวใหญ่ๆน่ารักน่ารักเลยนะครับ ตัวนี้กำลังเหลืองๆเนี่ยนะ มองไปมองมาเหมือนกาล่าเลย <laughs> กาล่าแพนด้า เห็นไหมกาล่าแพนด้าคือตัวนี้นะครับ นี่บูมาจู <laughs> กาล่าแพนด้าจิ๋ว ลงไปสองครับ นี่ตัวใหญ่เลย ตัวนี้ใหญ่เลย คัดมาใหญ่เลยไปนู่นแล้ว นี่ไปเลยมาจู มันดุมากไหมทุกคน คอมเมนต์บอกผมได้นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดุอะไรนะ พออยู่ในตู้เดียวกันแล้ว มันก็ไม่ได้กระแทกกระทันกันอะไรขนาดนั้น มันเป็นบูไทยไงเลยแอบกลัวนะครับ บูไทยนี่เป็นบูที่โหดที่สุดละ กลัวมันอยู่ต่อหน้าแล้วมันไม่ดุนะทุกคน พอรับหลังนี่มันไล่ฟัดคนอื่นนี่ก็ไม่เอานะครับ ย้ายตู้สถานเดียวเลยนะครับ นิสัยเกเรอยู่ในตู้ผมไม่ได้ นะครับ นี่ตัวนี้ก็สวยมาก นี่ นี่หมาจูน่ารัก หมาจูพอตัวมันใหญ่ๆมันน่ารักนะ ตัวเล็กๆไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ผมชอบตัวใหญ่มากกว่า ร้อยหมาจูลงไปแล้วนะทุกคน เช็ดกระจกแป๊บนึงนะ น้ำหยด เป็นไง น่ารักไหมหมาจู เหมือนเขาบอกว่ามันจะดุกับกันเองมากกว่านะครับ มีสองสีนะครับ สีส้มกับสีเหลือง ปากแอบน่ากลัวนิดนึงนะครับ แต่ ไม่น่าจะไปไล่กัดใครได้นะ เพราะว่าปากมันก็น่าจะเล็กกว่าตัวอื่นเยอะเลย นะครับ น้องบับเบิ้ลบีเรา น่ารักดี น่ารักมาก นะครับ บูไทยนี่น่ารักนะ ผมว่าบูไทยสวย นะครับ นี่ กาล่าแพนด้า กับบูมาจู ไซเบอร์เอ็ก ตัวนี้น่ารักมากเลยนะ โอเคผมเดี๋ยวลงคอตาหนามนะครับ คอตาหนามไม่รู้อันจริงๆอันนี้ไม่ชัวร์เลยว่า ลงด้วยกันได้หรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวดูนิสัยเขา สักวันสองวันนะครับ คอตาหนามนี่ตัวแบบอ้วนๆเลยนะเดี๋ยวดู อ้วนอ้วนอ้วนปักเลยนะครับ เลือกมาแบบแต่อ้วนๆอ่ะ เลี้ยงไหวไหมนี่ ค่อนข้างใหญ่เลยนะคอตาหนามถ้าเทียบกับไซส์ปลาบูในตู้เรา ตอนนี้ในตู้เรานี่เริ่มเต็มแล้วนะครับตอนนี้จะเอามาจำนวนแบบจะมาเอาแต่ปลาเล็กๆมานะถ้าปลาใหญ่ๆนี่ก็มาแค่หน่วยสองหน่วยอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้เริ่มน่าเป็นห่วงแล้วนะ อาจจะมี ปล่อยออกไปบ้างนะครับทุกคนผมว่าเดี๋ยวผม ถ้าผมถามใครอยากได้ตัวไหนก็บอกนะครับเริ่มเยอะแล้วนะครับจะปล่อยแค่ตัวเยอะๆนะครับ จะปล่อยที่แบบตัวแบบ คิดว่ามันเยอะเกินตู้แล้วนะครับ พวกปลาปัวอะไรเงี้ยเริ่มไซส์เริ่มใหญ่นะ อาจจะเริ่มปล่อยนะครับ แล้วก็มีพวกอะไรพวก นีออนนะครับปลาบูคาวาบูเงี้ยครับไซส์มันใหญ่เกินนะครับ ไปละคอตะหนาม ไปไหนแล้ว อ้าว อ้าวหายไปเลยทุกคน อ๋ออยู่ข้างด้านข้างนะครับ พอปล่อยคอตะหนามที่หายไปเลย นี่ หลบมุม ครับ ไม่ชินตู้นะครับไปยืนนู่นละ อีกตัวหายไปเลยนะครับลงไปปุ๊บหายวับเลยนะครับปะว่ายได้แบบโคตรไวนะครับเดี๋ยวลองให้อาหารดูนะครับว่ามันจะกินกันไหมพวกนี้ หมาจุนนะครับปูหมาจุนที่จริงอยากจะเลี้ยงเม็ดเขามากเลยครับตอนนี้ผมกำลังจะฝึกเม็ดให้ในตู้อยู่นะ เริ่มฝึกได้หลายๆตัวแล้วนะครับผมว่า อย่างน้อยก็ ในตู้ผมในนี้ผมเคยนับเล่นๆนะน่าจะมีห้าหกสิบตัวเลยนะครับปลาทั้งหมดปลาบูนะถ้าไม่นับปลาแบบกลางน้ำอะไรเงี้ยถ้ากลางน้ำนี่ก็น่าจะ เจ็ดแปดสิบตัวได้นะอย่างนี้นะครับก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบตัวแล้วนะครับที่กินเม็ดกัน นะก็เลย หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราต้องรอให้มันกินเม็ดนะครับ บูมาจูนะครับ นี่ก็ไม่ได้ไล่ใครนะ ดุมันมันดุกันเองนะมันไม่ได้ดุกับคนอื่นนะ ดูมันน้ำเนิบไงไม่รู้เนาะ ดูนิสัยมันน้ำเนิบนะ โอเดซ่าบาร์นี่ก็ดุกันเองกันนะ พอผมมาเลี้ยงดูแล้วผมมีสองตัวนะครับมันไล่ขวิดกัน มันเจอทีมก็ไล่ขวิดกันเลยนะครับแต่ Rainbow Shiner นี่ดุดุเลยนะ กัดกันแบบคีบแตกอะกับกัดจนแบบคีบแบบเหงือกแดงอะ หมาจูมาแล้วอืมน่ารักไหมหมาจูน่ารักน่ารักมากเลย ครับ เป็นบูไทยที่เหมือนบูนอกเลย <laughs> สีสัน แปลกตานะครับถ้าเป็นบูถ้าเป็นบ้านนอกถ้าเป็นต่างประเทศนี่ผมว่าเขาต้องเรียกกันว่า บับเบิ้ลบีโกบีแน่นอนนะครับ เรียกเหมือนคนไทยเนี่ยแหละนะครับผมว่า นะ โอ้เปลี่ยนสีไฟใหม่แล้วในกล้องนี้ น่าจะขึ้นอยู่นะ รู้สึกว่าในกล้องนี้แอบขึ้น อ่าเรามารอลุ้นกันว่าน้องบาบาบีเรา จะมากินไหม เหมือนมันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับ แต่กาล่าแพนด้านี่ซัดไปแล้ว เฮ้ย คอมาแล้ว โอ้ยคอตาหนามาแล้ว จะกินไหม ดูมุมไกลนะครับ อืมเรามาดูกันสักพักนะ สักนาทีสองนาทีนะ เดี๋ยวผมจะไปแกะเจ้าบู่กล้วยให้ดูต่อนะ บู่กล้วยนี่คือ เออ เยอะเกินไปนะ จริงๆแล้วผมไม่น่าซื้อมาเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักได้นะครับ บู่กล้วย ถ้าใครอยู่แถวกทมเรียก เรียกแมสมา <laughs> รับได้นะทุกคน ซื้อมาเยอะเกินนะครับ เลี้ยงรวมพวกนี้ไม่ได้นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ตั้งตู้ ลำธาร ยังไม่ได้ทำนะครับ อืม นี่ยังไม่รวมว่ามีรูติ มี บาบูรูติ บาบู อะไรอะบู เยอะอะทุกคน บาบูที่ผมไม่มีในตู้นี้อีกเยอะมากๆเลยนะ อืม ผมจะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย จริงๆนะ ตู้นี้ผมว่าไม่ไหวชัวร์นะครับ อาจจะต้องซื้อแบบแค่สองตัวคู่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 มานะครับ เสียดายพอสมควรนะครับ ตู้น่าจะใหญ่กว่านี้ ผมเป็นคนชอบเลี้ยงปลาบู่ให้มันเยอะๆนะครับ ผมรู้สึกว่ามันสวยดีนะครับ ถ้าเลี้ยงน้อยๆแล้วแบบถ้าแบบพันหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งมีแค่ คู่เดียวอย่างเงี้ยนะมัน มันแอบดูยากไปหน่อยนะทุกคน ผมว่าผมว่าสายพันธุ์หนึ่งมีสัก หกตัวในตู้ผมว่ากำลังโอเคนะ ถ้าใครตั้งใหม่นะทุกคนผมว่าสายหนึ่งมีหกตัว ผมว่ากำลังแจ่มนะครับ ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับ ความคิดเห็นผมนะครับ อันนี้ผมดันไปลง ปลาปัวไป ยี่สิบเนี้ย มันหายไปเยอะเลยนะ มันพื้นที่มันหายไป สองสามสายพันธุ์เลยนะ เพ <laughs> ราะตอนนั้นนี่ติดใจปลาปัวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ชอบอยู่แหละนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับ อาจจะได้ตั้งตู้ยี่สิบสี่นิ้วเนี่ยนะครับ ที่เคยเลี้ยงไว้นะครับ อืม เลิกในการตั้งตู้ใหม่นี้ อาจจะ อาจจะทำตู้ลำธารจิ๋วนะทุกคน ตู้ลำธารนาโนอย่างนี้นะครับ มาใส่ บูนะครับ แยกๆไว้อย่างเงี้ยทุกคน นะ เดี๋ยวผมอาจจะมีไลฟ์สดนะทุกคน ไม่รู้เดี๋ยวจะลองไลฟ์สดใน YouTube ดู จะมีใครเข้ามาดูไหมนะครับ อาจจะไลฟ์ช่วงเย็นนะ มีอารมณ์ก็ไลฟ์ มีอารมณ์ไหนก็ไลฟ์อย่างเงี้ยทุกคน ดูคอตะหนาม คอตะหนามนี่ไม่เริ่มไม่กลัวนะ นิสัยปลาบุปลาไทยนี่ ไม่ค่อยจะกลัวคนนะทุกคน ผมมันมันชินกับคน นะ อืม มันไม่ได้แบบเหมือนปลาบู่ ต่างประเทศที่แบบลงมาปุ๊บก็กลัวนะครับ อืมเนี่ยอันนี้เช่นน้องบับเบิ้ลบีเราเนี่ยนะครับน้อง บูหมาจูเนี่ยนะครับว่ายเล่นว่ายสำรวจกันเลยนะ คอตะหนามนี่ก็มีมีกลัวนะแต่ก็ยัง เห็นหน้าเนี่ยเห็นไหมโผล่หน้ามุมล่างขวามา ครับอีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ไม่รู้ไปกลัวอยู่ไหนแล้วนะครับ ถ้าปลาเยอะอย่างเงี้ยทุกคน ผมว่านะถ้าถ้าปลามันเยอะนะครับต้อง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 แลกมาด้วยกับการกรองที่ เยอะขึ้นนะครับ ความคิดเห็นผมนะถึงตู้เรามันจะ รู้สึกว่าปลายิ่งเยอะนะครับก็ต้องยิ่งกรองดีนะ ถ้าปลาเยอะ แล้วกรองไม่ดีที่จบเลยนะทุกคน แค่ลำพังว่าตู้มันก็เล็กแล้วปลาก็เยอะอยู่แล้วนะครับ เราจะต้องไปเพิ่มกรองเอานะที่สามารถเพิ่มได้นะทุกคนมีอยู่สองอย่างเลยก็คือไม่ต้องเพิ่มนะครับก็จบนะครับอีกอย่างนึงก็คือต้องเพิ่มกรองนะ จริงๆนะครับเพิ่มกรองนี่ช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าใครบางคนติดตามผมน่าจะรู้นะผมมีกรองใหม่มาด้วยนะแต่เดี๋ยวติดตามกัน กรองเป็นชั้นๆๆเลยนะวันนี้แบบโคตรกรองแขวนนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาทำให้ดูนะ อืมน้องมากินได้บ้างไหม เห็นแต่ เลนเทเพสคีไอนะครับใช่ไหมเออเป็นปลาปัว มากินกันนะครับ เนี่ยมาจุบจุบจุบกินกันนะ ส่วนใครเคยถามนะว่าใช้อาหารแปะของของอะไรนะผมใช้ของตัวนี้นะผมยังไม่เคยลงขายนะผมใช้มาหมดกระปุกแล้ว แต่ยังไม่เคยลงขายสักทีเพราะว่าจะเก็บไว้ใช้คนเดียว <laughs> จริงๆแล้วนะจริงๆเนี่ยหมดกระปุกแล้วนะให้หมดเลยนะครับกิน กันง่ายมากนะครับ เป็นของ จริงๆเป็นของกุ้งสุรา เป็น small fish นะเป็นกุ้งเล็กนะครับเป็นกุ้งแบบเนี่ยเขาเขียนเนี่ยเป็นกุ้งของจีนนะครับแล้วมันแปะดีนะมันไม่ค่อยแตกอะนะครับ ผมก็เลย แล้วมันก็ยุ่ยง่ายด้วยทุกคนเห็นไหมผมก็เลย ใช้หมดกระปุกเลยนะเลยไม่ได้ลง จำหน่ายให้ทุกท่านเลยนะเดี๋ยวถ้ามีเยอะๆแล้วเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอใช้ก่อนเลยกันอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลงดูนะเดี๋ยวหาดูว่ามีมีเยอะเปล่าครับเดี๋ยวผมลงจำหน่ายให้ผมเคยลงไว้ยังจำไม่ได้นะนี่จำไม่ได้ละ เดี๋ยวลงจำหน่ายให้นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับเพราะว่าผมใช้ตัวนี้เป็นหลักของ ทุกตู้เลยนะแบบทุกตู้ของปลาบูนะมีตู้นี้นะครับมีตู้นี้แล้วก็มีตู้ยี่สิบสี่นิ้วแล้วก็เป็นตู้ใหญ่ที่สุดของบ้านนะครับที่เป็นตู้ ของเจ้าทรงเครื่องนะไอตัวนั้นทรงเครื่องมันกินไงก็เลยต้องให้นะครับ เหมือนบู ตาเหมือนบู เหมือนคอตาหนาวนี่อยากจะกินนะแต่เห็นผมนะครับ ก็เลยกลัว โอเคผมประมาณนี้แล้วกันสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเราไป แกะนู่นต่อนะครับ โอเคทุกคนอันนี้เรามาแกะบูกล้วยต่อนะครับที่จริงแล้วผมซื้อบูกล้วยมา เพิ่มอีกสองตัวนะแต่ เพิ่นพี่เขาให้ผม เออเอาเอาบอกให้ผมเอามาหมดเลยผมก็เลยอ่ะเอามาหมดเลยนะครับก็หกตัวนะครับรวมกับตัวเก่าเป็นเจ็ดเลยนะเนี่ย ไม่รู้จะเลี้ยงไหวหรือเปล่านะถ้าใครสนใจอยากจะได้บูกล้วยก็ คอมเมนต์บอกบอกได้นะหรือว่าใครถ้าใครอยู่กรุงเทพด้วยทุกคนนะครับอยู่แถวสนามหลวงอ่ะผมอยู่สายสองอ่ะนะก็บอกได้นะเพราะว่าบูกล้วยผมเยอะเกินว่ะผมจะปล่อยสักสี่ตัวนะครับ ผมปล่อยเป็นคู่แล้วกันนะทุกคนผมไม่ปล่อยอยู่เดียวนะครับถ้าใครอยากได้ผมปล่อยเป็นคู่นะ ลงให้ดูนะครับ บูกล้วยหมดแล้วนะครับสนามหลวงผมเอามาหมดแล้ว อ่ะสามหน่วยนะทุกคนลงกัน เป็นบูกล้วยเนี่ยเป็นบูที่ต้องเลี้ยงแยกนะครับไม่ไม่ไม่ควรที่จะเลี้ยงกับ บู ต่างต่างเพศนะครับ บูที่แบบตัวเล็กกว่าปากมันอะเลี้ยงไม่ได้นะแต่บูหมาจูนี่เลี้ยงได้นะ มันไม่กินนะ ลงไป ตัวนี้โคตรอ้วนอะเซตเนี้ยอ้วนจริง บูกล้วยนี่อ้วนโคตรๆเลยอ้วนตับเลย นะครับ สวยมากเลยกระโดงตัวเนี้ยทุกคนตัวเนี้ยโคตรสวยเลย ดูกระโดงมัน เป็นไง เดี๋ยวลงให้ดูแล้ว กระโดงมันนี่แบบเป็นแบบ เหมือนโมเหมือนโมฮอคเลยทุกคน ไอ้สองตัวนี้คือตัวที่ผมคัดนะแล้วพี่เขาบอกว่าเอาไปให้หมดเลยนะครับ ผมก็เลยช่วยพี่แกมานะครับ เพราะว่าเขาจะลงปลาใหม่ด้วย อ่ะลงนะครับ นี่ บุกกล้วยไปแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้สวยมาก อย่าดื้อสิมา อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเป็นไง ดูใกล้ๆ โอ้ตัวนี้สวยนะครับสวยมาก ลายตัวอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ลายกระโดงนี่สวยมาก เป็นไงสวยไหม ไอ้ดิ้นหน่อยเพื่อน ขอด้านข้างหน่อย นอนนิ่งเลยนะไป กระโดงสูงมากนะครับตัวนี้ แล้วก็แบบเดิมเลยนะแอบ <laughs> แอบกันเหมือนเดิมนะครับไอ้บูพวกนี้นี่โดดเก่งนะครับทุกคน ก็ต้องหาอะไรปิดบนๆหน่อยนะเพราะถ้ายังไม่ชินตัว นะครับ เชื่อไหมทุกคนของปูผมอะมันโดดไปโดดโดดโดดไปนี่นะครับเนี่ยตอนนี้มันอยู่นี่นะไอ้บูตัวเก่าอะ โอเคครับ แล้วจากลาไปตู้เก่าแล้วนะอันนี้บุกกล้วยนะครับ ใส่ไปเลย กี่หน่วยนะหกหน่วย ใช่ไหมหกเออหกหกหรือเจ็ดแปดวะ จะไม่ได้ละกี่หน่วยวะเนี่ยขอนับก่อน หนึ่ง สองสามสี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกหน่วยนะครับ ให้มันอยู่ด้วยกันก่อนนะมันยัง มันมีรอย กัดกันเล็กน้อยนะครับ โอเคผมเดี๋ยวไปตู้ยาวกันดีกว่านะนี่บุกกล้วยถ้าใครสนใจก็ ใต้คอมเมนต์ได้นะ ก็ ขอแบบอยู่แถวๆกรุงเทพแล้วกันนะทุกคน ส่งแกร็บฟู้ดหรือแมสมารับได้อย่างนี้นะครับ โอเคเรามาจบกันคลิปที่ ตู้ลำธารแล้วกันนะครับ ไงบ้างคอตาหนามากินหรือยัง ตามไหนเลย อืมดูจากนิสัยหมาจูแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหากับตัวอื่นเท่าไหร่นะครับ เป็นน้องที่แบบว่ายว่ายแบบเนิบๆเลยนะ <laughs> ว่ายแบบ เอื่อยๆเฉยๆนะครับ สโลไลฟ์จริงๆ คำไหนนอนนั่นประมาณนี้ทุกคน <laughs> เขียมามาจากลากับบูหมาจูสักหน่อยดีกว่านะสักตัวหนึ่งหาตัวสวยๆก่อน ตัวนู้นแล้วกันนะครับเห็นมันว่ายเนิบๆไปหลายทีละ นะอ้าวคนนี้เฉย งั้นเดี๋ยวเป็นตัว นี่แล้วกันนะครับทุกคนตัวส้มๆนี่แล้วกัน นี่หมาจูนะครับ บูไทยนะครับถ้าใครอยากเริ่มเลี้ยง ปลาบูก็ หมาจูก็ได้นะทุกคนไม่กี่บาทเองตัวสิบบาทนะครับ ไปแล้วนะครับนี่คอตะหนามนะครับ ที่ผมผมลาไปก่อนดีกว่าสวัสดีครับ